สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาปะกับลุงคำคนไกลบ้านแล้วครับผม วันนี้ลุงคำก็มีเมนูนำเสนอให้แล้วครับผม วันนี้ก็ จะเป็นเมนูอย่างนี้ เกี่ยวกับฝรั่งฝรั่งน้อยครับผมนี่ครับ อ่าพวกเขาจะได้นั่นเป็นเมนูอาหารว่างครับผม อาหารเบาๆครับ เปิดกับหมูที่ลดน้ำหนักครับผม คุมน้ำหนักเนี่ยครับผม เอาติดตามนะครับผม ไม่ว่าลุงคำมีเมนูอย่างครับผม นี่ครับผม ผลไม้ครับผม สามีนะครับผม แฮมครับอันนี้ก็มาจากพวกนะครับผม เดนมาร์กครับผม ส่วนนี้ก็มาจากอิตาลีครับนี่ครับผม อ่าพาแฮม อ่าพามพาม่าแฮมนี่ครับผม วันนี้เราจะแปลงพาม่าแฮมครับ ผลไม้ที่เราชอบสามารถใส่ได้ครับผมอย่างแต่ปกติเราจะใช้ตัวนี้ครับ เมลอนหรือแคนตาลูปนี่ครับผมนี่ครับ อันนี้ได้กึ่งครบครับผมกึ่งก็มาถึงครับ นี่ก็ เป็นอย่างก็นี่ นี่ก็คือแอปเปิลครับผม นี่มะม่วงครับมะม่วงมะม่วงครับ นี่ส้มครับผมส้มเขียวหวานส้มปลาซีนครับ นี่ครับสวยงามแล้วครับผม อันนี้เป็นแพร่ร้อนครับผมลืมชื่อครับมาแล้วครับแพร่ร้อนครับ นี่คือแพร่ร้อนครับผม ผลไม้อย่างที่เขาชอบก็ใส่ได้ครับผม อันนี้บะเต้าครับผม บะเต้าครับผมเจ็บเต้าก็ได้ครับผมนี่แกนใหญ่มันจะเนี้ย บะเต้าครับผมแตงโมนะครับนี่ครับผม โอเคครับผมติดตามเลยครับว่าลุงคำ จะแปลงอย่างไรหน้าตาจะออกมาแบบไหนครับผม มาครับผมมาเริ่มกันเลยครับ แค่ตะลุปไปเลยครับ นี่ครับผม หมอปอคำนี่ครับ เป็นอาหารว่างครับผม อาหารเบาๆครับ แทนข้าวก็ได้ครับผมแทนอาหารหนักก็ได้ครับผมแต่เป็นอาหารเบาๆครับนี่ครับ แผงนักก็มากินมาเสี่ยงครับผมแผงน้อยๆเอาครับ นี่ครับผม แอปเปิลนี่มันต้องปอกแล้วนะครับ นี่ครับ ม่วงครับผม ครับ มันต้องปอกด้วยนะครับผมนี่ครับ มาปอกคำนี้ครับผม ผลไม้อย่างที่เราชอบเราใส่ได้ครับผม จัดไปเลยครับ นี่ครับ แผ่ร้อนครับ อันนี้ก็แล้วแต่ครับถ้าเราชอบ ปอกเปลือกก็ได้ครับปอกก็ได้ครับ รสชาติจะออกหวานๆฝาดๆนะครับ ถ้ามัน หวานก็จะออกไป ปอกกล้วยกาครับผมนี่ครับ จะปอกเปลือกหน่อยครับ นี่ครับ กล้วยกาคือหมากฝรั่งนะครับผม ฝรั่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม ก็มีองุ่นครับผม องุ่นเนี่ยมาจากประเทศ สเปนครับผมครับ ส้มกับปอกนี่เลยครับ ปาดเข้าไปในเลย แก้คาวได้นะครับผม เพื่อคนในกินเข้าไปแล้วมีความรู้มันคาวหรือว่ามัน แก้เลี่ยนนะครับนี่ครับ มาครับผมเอามา บันแฮมกันนะครับผม นะครับ พาม่าแฮมพาม่าแฮม นะครับ อันนี้รสชาติจะออกเค็มๆนะครับผมนี่ครับ กับบางนะครับผมนี่ครับ เขาสไลด์มาบางนะครับนี่ นี่ครับ ครับ มาเลยฟันเลย นี่ครับ บางขนาดครับผม เอา น่าจะเป็นขาหมูขาหมูทั้งหลังครับขาหลังครับ แล้วเขาไปเป็นแฮมครับ แกะยากสักหน่อยเลยเดี๋ยวนะครับ เขาจะมีพลาสติกห้องเป็นจั่นจั่นครับผมนี่ครับ นี่ครับพลาสติกห้องเป็นจั่นจั่นครับ นี่ นี่ครับผมหน้าตาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวนะลุงคำขอปั้นก่อนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลุงคำขอปั้นก่อนนะครับผม ส้มเขียวหวานนะครับ นี่ครับผม ปั้นไปเลย ใส่แฮมอิตาลีใช่ไหมครับของอิตาลีครับผมนี่ครับ นี่ครับ ใส่ลงไปด้วยกันเนี่ย นี่ครับผมหน้าตาอีนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวก็ม่มเข้าปากเลยครับ นี่ครับผม ผลไม้ที่เราชอบนะครับผมใส่ได้เลยนะครับ นี่ครับ ลืบขึ้นมา ลืบมาขึ้นมา นี่ครับ นี่ บางแล้วครับผม ราคาค่อนข้างค่อนข้างที่จะแพงกันนะครับผมแฮมนี่นะครับ ร้านเขาขายยี่แล้วครับบางเฉียบเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็มาจิ้มกันพอแล้วครับผม นี่ครับ ลืบเข้าไป ลืบมันออกมา ลืบมันออกมานี่นะครับ นี่ มาปั้นนี่ครับผมนะครับ โอ้ อันนี้แฮม แฮมอิตาลีนะครับ เอาลองเอาลองดูสองอย่างนี้นะครับผม <coughs> นี่ครับ หวานส้มเขียวหวานนี่ครับ ส้มเขียวหวานนี่ครับผมนี่ครับ องุ่นครับผมปั่นเข้าไปเลยนี่ครับ นี่ครับผม ปั่นเข้าไปเลย เดี๋ยวมาจิ้มพอนะครับ อันนี้ออกไปทางฝรั่งฝรั่งนะครับผม เมนูลุงคอมวันนี้ครับ ถ้าคนใดถูกอกถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นี่ครับผม อันนี้แพรอทครับผม แพรอนแพรอน นี่ม่วงครับผมม่วงครับ นี่ครับ วางเข้าไปเลยนี่ครับ นี่ครับ รสชาติจะออกเค็มๆครับผมแฮมนี่ครับ แฮมหมูอะ ของเดนมาร์กครับผม ด้านมักเดนมาร์กด้านมาร์กครับผม นี่ครับ ลืมนี่ก่อนอยากอะไรนะครับผมมันติดครับ มันบางครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ ปันแผ่เรานะครับ นี่นะครับ องุ่นนะครับองุ่นครับ ปันองุ่นไปเลยนะครับ นี่ครับ <coughs> มาเถอะ นี่ครับผม ติดหลังไหมครับ <coughs> เนาะอัดคอ โควิดนี่ก็ นี่ครับผมหน้าตาของเขานี่นะครับผม นี่ครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับผม พาม่าแฮมเขานะครับนี่ครับ นี่ครับองุ่นกี้นะครับผมนี่องุ่นนี่องุ่นครับผม นี่แพรร้อน นี่ม่วงครับนี่ครับสีส้มเออสีเหลืองๆนะครับ นี่แพรร้อนนี่ส้มครับส้มเขียวหวานนี่ครับ นี่แคนตาลูปครับผม แคนตาลูปครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเอามาจิ้มพอนะครับ ว่ารสชาติของมันจะ จี๊ดจ๊าดขนาดไหนครับ วันนี้อาหารฝรั่งเบาๆเหลือนี่ครับ แอปเปิลครับผมแอปเปิลผมได้ทำด้วยใส่แอปเปิลครับ นี่ ใส่แฮมนี่เลยแอปเปิล นี่ครับ ปั่นเข้าไปเลยนี่ครับ นี่แอปเปิลครับ ใส่แฮมหมูสักตีนก่อน อย่างละตีนอย่างละตีน แฮมหมูนี่ครับ แอปเปิลนะครับผมปั่นเข้าไปเลย ม้วนเข้าไป นี่ครับ บางขนาดครับผมเอาซอยมาให้ครับ เอาสไลด์มาให้เรียบร้อยเลยครับผม เขาขายเป็นแพ็คเป็นแพ็คครับผม ถ้าเป็นขาเป็นตีนใหญ่ๆคนจะแป้งหน้าดูแล้วครับ มันใช้เวลาเมินนะครับผมแล้วนี่เขาแป้งครับ กว่าจะได้กินครับผม นี่ครับ แอปเปิลสองตีนแล้วครับโอเคเอามาชิมก่อนครับผม นี่ครับผมหน้าตาของเราครับ พอดีว่า เอฟ ซี ขอมาครับผม ลุงคำเลยจัดให้ครับผม พอดีวัตถุดิบของเขามีไปเลยครับโดยเฉพาะ อ่า อาหารฝรั่งครับผม เอฟ ซี คนไหนอยากให้ลุงคำทำ เมนูอาหารฝรั่งก็บอกได้ครับผม เพราะว่าต้องให้ อ่าวัตถุดิบเขานักครับผม ถ้าทำได้นะครับผม ลุงคำผมลุงคำผมเคยเก่งนึงครับผมอาหารฝรั่งครับผมแต่พอได้ครับ ถ้าอย่างผิดพลาดไปก็ขอสุมาอภัยด้วยครับผม คอมเมนต์มาได้ครับผมถ้าลุงคำอู้อย่างผิดพลาดหรือว่า บอกกันอย่างบ่ถูกต้องนะครับผม คอมเมนต์มาได้ครับ มามาเริ่มด้วยอ่า องุ่นนะครับนี่ครับ นี่ครับผม นี่ก็เป็นของอิตาลีครับผมแฮมอิตาลีครับ นี่ครับ อืม หวานแล้วก็ตัดเค็มน้อยๆครับผม มันจะหอมแบบ บอมทั่ว มันเหมือนของฝรั่งอะครับว่าไง <laughs> อาหารเบาๆครับผม สุดยอดครับ นำมาลองแอปเปิลหน่อย นี่ครับแอปเปิลครับ พามา แฮมแอปเปิล เดี๋ยวเอาแคนตาลูปครับผมแคนตาลูปเขาก็มีครับนี่ครับ แอปเปิลครับ อืม นี่ก็ลองแบบครับผม มาเอามาลองส้มหน่อยครับผม ส้มเขียวหวานนะครับ นี่ถึงแฮมอิตาลีถึงเดนมาร์กครับผม นี่ครับ เอาเลย เข้ามาเลย อืม อ่า ฉ่ำให้ปังครับ อร่อยครับผม กินได้ครับอาหารนี้ครับ คนใดมีเวลาว่างก็ลองมาทำครับผมคนที่ลดหุ่นหรือว่า คุมน้ำหนักครับผม ลองหน่อยครับแคนตาลูปเนาะนี่ ของแต่เมนูแต่ของเขานี่ครับของแคนตาลูปนี่ครับผม นี่ มา ฟินนะครับ สุดยอดครับ มันหอมแคนตาลูปเลยครับ แล้วมีมันๆเค็มๆ ตัดเข้าไป ก็โอเคเข้ากันนะครับ อืม อืม สุดยอดครับ โอ้ยมาเถอะสุดยอดครับผม นี่ลองแฮม เอออย่างก็ แพร่ร้อนลองแพร่ร้อนครับ นี่ครับแพร่ร้อนสีขาวนะครับ อืม กินเปลือกก็ได้ครับผมเปลือกมันกินก็ได้ น้ำใจครับ ผลไม้แต่ละตัวนี่ล้ำแบบคนละแบบกันครับผม รสชาติรสชาติต่างกันไปครับ ความหอมของมัน ความหอมของ <coughs> ผลไม้ครับผมมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวครับผลไม้แต่ละตัว แต่ละอย่างครับ ได้ครับผมจะได้ขอฝาก คลิปเลยครับผมถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ ถ้าลุงคำผิดพลาดอันใดก็ คอมเมนต์มาได้ครับผม คลิปนี้ลุงคำขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ